ก็จะได้เทคนิคเพิ่มเหมือนการแชร์ประสบการณ์ เพราะว่าครูคนนี้คือเขาเป็นครูที่เก่งเรื่องเทคนิคการออกเสียง การเล่นคำหรืออะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมีวิธีการสอนของเขา คิดว่าน้องน่าจะได้ไม่มากก็น้อยจากตรงนี้นะคะ อยู่ที่ไปเรียน2 วันนะคะ เมื่อวานกับวันนี้ พี่อิ่มสวัสดีค่ะ พี่นัน พี่แนน พี่หนูแบม พี่นันไม่ใช่เหมือนผู้ชายเลยอ่ะ <coughs> ขอบคุณดอกกุหลาบจ้า <laughs> ก็เดี๋ยว วันนี้จะเข้าไปที่ค่ายแล้วก็ตอนเย็นมีประชุมที่ร้านฟินคลับนะคะ เดี๋ยวมีเรียนกับอาจารย์ท่านอื่นต่อนะคะ ใช่แล้วพี่หนูแบม แมนหัวไว้แห้ง พี่อ๋อมวันนี้บอสมีคอนเทนต์นะคะ อยู่ที่ขอนแก่นเรานี่แหละค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ 5 6 7แล้วก็จะมีงานคอนเสิร์ตเนาะรอติดตามชม อุ้ยไม่คุ้นหน้าตัวเองจริงๆ ฉันต้องไปโกนหนวดด่วน ช่วยด้วย <laughs> เหมือนผู้ชายเลยอ่ะ ไหวค่ะ เราอยากให้มีงานทุกวันอย่างนี้แหละค่ะ เราจะได้เต็มที่ active แล้วก็ช่วงนี้เด็กๆก็กำลังพยายามขยันซ้อมเพลงใหม่เต็มที่เลย ตอนนี้แดนเซอร์เราอะรอเปิดตัวอีกหนึ่งคนผู้ชาย แต่อีกหนึ่งคนเรากำลังเฟ้นหาอยู่นะคะคนเราอยากได้6 คนนะคะ ใครพอแนะนำใครได้นะคะ ทักมาหาแม่แซมได้เลย บีบีบอก <laughs> ใช่แล้วนะคะ ของสาวน้อยใช่ไหม เห็นครูบี้แกขึ้นโพสต์อยู่ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ทุกคนวันนี้คนดูเยอะมากมาดูตอนแม่แซมไม่ได้โกนหนวดวันนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวจะไปโกนหนวดแล้วเหมือนผู้ชายมากทุกคน งานของค่ายเรามี 5 6 7 เนาะแล้วก็เว้นซ้อมวงใหญ่ 8 9 แล้วก็ 10 11 12 13 14 ก็งานรวดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนเตรียมติดตาม ได้เลยทุกช่องทางของค่ายเพลงของเรานะคะ แล้วก็ในวันนี้ยูริกลับมาแล้วค่ะยูริไปเรียนเมื่อวานกับวันนี้นะคะ เป็นครูอยู่ที่อุดรเนาะครูเสียงหมอลำเสียง ใช่ก็คิดว่าได้ทักษะไม่มากก็น้อยเลย เพราะน้องเป็นคนที่คิดว่าน้องเป็นคนที่มีเทคนิคของตัวเองอยู่แล้ว แต่ที่พอได้ไปแชร์ประสบการณ์กับครูคนที่เขามีประสบการณ์ การใช้เสียงในระยะยาวอย่างเงี้ยค่ะ ไม้พี่เดน อัน มันบ่ได้โกนหนวด <laughs> เดี๋ยวโกนแล้ววันนี้ แมนมาก <laughs> ช่วยด้วย พี่กระต่ายฟังกรลำลูกแล้วน้ำตาไหล ใช่แล้ว คืออบอุ่นคูณสองค่ะ เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ในคนเดียวกัน <laughs> พี่ชมัยพร <laughs> ใช่แล้ว แล้วทีนี้นะคะ ก็จะมี เดี๋ยววันพรุ่งนี้มะรืนก็จะมีครูมาที่ค่ายนะคะ แล้วก็จะเป็นเด็กๆเรานี่แหละนะคะซีแกมยูริอย่างเงี้ยค่ะมาเรียนทักษะการออกเสียง การวาดลวดลายบนเวทีนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อ่ะอันนี้บอสเกินแล้วว่ามีครูมานะคะถ้ามาวันพรุ่งนี้มะรืน spoil แล้วนี่ไงกำลัง spoil พี่หงโยกสวัสดีค่ะ <laughs> ได้ค่ะพี่อุ้ม โอ้ยพี่จุฑามาศ เหมือนผู้ชายเลยเนาะ ครูมาวันพรุ่งนี้มะรืนนะคะ ก็ตอนนี้แม่แซมมาอยู่บ้านกับคุณแม่ค่ะคุณ มาเคลียร์ที่บ้านนิดนึงเพราะคุณแม่แกอยู่คนเดียวน้องแม่แซมไปต่างประเทศนะคะมาอาทิตย์หน้า ก็เลยมาเคลียร์ต่างๆนานามาหาคุณแม่มาอยู่กับคุณแม่2 วัน ยูรีก็ได้เอา <laughs> สวัสดีพี่อูค่ะเดี๋ยววันนี้จะโกนหนวดแล้วทุกคนจริงๆอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะไลฟ์แต่ว่ารอผ้าอบ มาอบผ้าอยู่หน้าปากซอยที่บ้านนะคะแล้วก็ เลยเอ้ยมาไลฟ์ทักทายพี่ๆดีกว่าเผื่อมีอะไรหลุดให้พี่ๆได้ดีใจ <laughs> เปิดตัวแดนชายเดี๋ยวต้องรออีกคนนึงก่อนพี่หนูแบม ต้องรออีกคนนึงก่อนว่า เรากำลังคัดเลือกอีกคนนึงแต่อีกคนนึงเราได้แล้วว้าวมากนะคะพี่ไพรินสวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอแดนชายอีกคนนึง ถ้าใคร รู้จักหรืออยากแนะนำอ่ะแนะนำให้หน่อยนะ แดนชายของเรานะคะ ผ้ากำลังอบอยู่ทุกคน สวัสดีน้องคาเลนนะคะ คิดถึงแม่ไหมลูก ใช่แล้วบอสบีกับเบสนะคะน่ารักมาก <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้มาทันเดอร์ 7A ทำไมตื่นเร็วจังอยู่ไหนเนี่ย รอแม่หลุดนี่เหรอ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่เดลล่านะคะ มีใครอยากรู้อะไรไหมจ๊ะ ปาด ไปหอดภรรยาตรงนี้ของฝากด้วยนี่กลับมารอของฝากจากลูกชายนะจ๊ะพี่จุ๋มจิ๋มสวัสดีค่ะ กิจกรรมของเราเดี๋ยววันนี้เราจะซ้อม2 3 4เนี่ยเราจะซ้อมวงใหญ่เนาะ5 6 7เราจะมีงานกันนะคะ ไม่โป๊แล้ว <laughs> วันนี้กับวันพรุ่งนี้จึงมีครูมาสอนที่ค่ายเป็นครูเพลง ชั้นนำแบบเลิศ มาสอนจังหวะสอนการร้องสอนการรำสอนการวาดลวดลายบนเวทีนะคะ ให้เบบีของเรานี่แหละกับเด็กๆของเรา มีอยู่นะคะมีเยอะอยู่แดนเซอร์ที่อยู่กับครูกีตาร์เด็กๆในสตูแกแต่เขายังไม่พร้อมเพราะเขาติดเรียนเขามาได้เขาได้ก็แค่เป็นพาสไทม์ซึ่งตอนนี้พาสไทม์เรามีน้องบอลอยู่แล้วเป็นพาร์ทไทม์คอย standby นะคะอยู่แล้วนะคะก็เลยอยากได้คนที่เดินเดินไปพร้อมกับเราได้นะคะ นักร้องหญิงบอสเคาะแล้วนะคะบอสเคาะแล้วนะคะเดี๋ยวรอเปิดตัวเลยนะคะ พี่หนูแบมต้องรอติดตามชม
อ้าวแม่ครับ
เอาแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะบอลสวัสดีครับกัน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวค่ะ
หนูก็มาอบเหมือนกันมาอยู่บ้าน2 วันแม่
เนี่ย
มาเจอคุณแม่บ้านฟินขับนะคะขยันมากทุกคน แกก็ไปช่วยงานทุกงานที่เป็นงานของโตเกียวและบุคลากรโตเกียวและฟินขับแกไปหมดเลย บีบีทำฟินทุกช่องเลยใช่แล้วยอดวิวกระจายมากแต่ละช่อง นักร้องหญิงบอสคอแล้วพี่ไพลินคอแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวรอเปิดตัวตอนนี้กำลังเฟ้นหาแดนเซอร์ชายอยู่ เพราะว่าเรามี taste ที่เป็น taste ของโตเกียวเนาะ รูปร่างหน้าตา ความทัศนคติแล้วก็ performance อะไรอย่างเงี้ย พี่กองแก้วสวัสดีค่ะ ยังค่ะยังพี่ไพลิน โปรเจกต์กับค่ายใหญ่พุ่นเพิ่นเปิดมาโปรเจกต์กับค่ายใหญ่ขอแล้ว เดี๋ยวรอไป collab เดี๋ยวบอสก็จะเปิดตัวแหละเพราะมีนัดประชุมแล้วก็นัดกินจิบชากันนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะรู้ว่าเป็นใครแน่นอนนะคะ ใช่ค่ะจะประจำวงใหญ่นะคะนักร้องหญิง เพราะว่าเจนนี่เนี่ยเขาออกไปเป็นศิลปินเดี่ยวใช่ไหมในเครือของเราเราต้องมีคนที่มาทำหน้าที่ตรงนี้ ด้วยนะคะ เราก็จะเป็นครูจูนี่สแตมเจนนี่เอ้ยไม่ใช่ ครูจูนี่สแตมแอนนี่แล้วก็จุดๆนะคะ ใช่แล้ว <coughs> ฉายาหล่อสุดทุกคนฝากบอกบอสร้องเพลงสติงบ้าง
เอาน้ำยามา
ได้เลยค่ะ ลูกชายแม่แม่ <laughs> พี่ใจเอ๋สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กๆเราซ้อมนะคะซ้อมวงใหญ่ศิลปินแบ่งกันไปซ้อมเพลงแดนเซอร์ซ้อมกันเก็บท่านะคะ ไม่ใช่เด้อพี่กันปิยาเดี๋ยวรอนักร้องหญิงรอนะคะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงมีฐานแฟนคลับ เคยอยู่กับวงใหญ่มาแล้วนะคะ <laughs> ทุกคนชวนแม่แซมคุยแม่แซมจะได้หลุดนะ ไม่หลุดแน่นอนวันนี้อยู่บ้านค่ะแต่เดี๋ยวตอนช่วงบ่ายก็จะ เข้าไปที่ค่ายแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นไปที่ร้านฟินคลับนะคะเพราะว่ามีประชุมมาม่าด้วยนะคะ สวยหุ่นดี สวยหุ่นดี entertain เก่งร้องหมอลำเพราะมาก
ที่30
พี่นุ้ยสวัสดีค่ะพี่บัวทองบอกว่าอยากให้บอสนำเพลง
ถ้าเราได้หยอด
บอสอ๋อ
เอาให้มันแห้งหน่อย
ใช่แล้วค่ะพี่กองแก้วก็ที่ฟินคลับเนี่ยตั้งแต่ตอนก่อนเปิดร้านน่ะแม่แซมแม่หนุ่มก็เอ้ยแม่แซมพี่หนุ่ม ก็เป็นคนที่แบบประสานงานต่างๆเลยทุกอย่างเลยตั้งแต่ โครงสร้างเฟอร์นิเจอร์อุปกรณ์ต่างๆในร้านทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็เอามา list เป็นรายการมาเคาะในที่ประชุมพอบอสตัดสินใจแล้วก็สั่งงานมาแม่แซมกับพี่หนุ่มก็เป็นคนจัดการนะคะประมาณ 4-5 เดือนก่อนเปิดร้านเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากช่วงนั้นแบบว่า ช่วงนั้นจะโทรมหน่อย แต่ว่าพอเห็นร้านเราไปได้สวยแล้วดีใจมากๆเนาะรวมไปถึงบุคลากรในร้านด้วย ออดิชั่นมาม่าเด็กเสิร์ฟครัว ต่างๆ นานาผู้จัดการเนี่ยเราก็ร่วมด้วยช่วยกันคิดพอมันเริ่มลงตัวแล้วก็มีทีมมาม่ามาช่วย มีทีมเบื้องหลังหลังบ้านมาช่วยอย่างเงี้ยมันก็โอเคขึ้นนะคะแต่ก็ยังต้องไปดูเวลาเขาประชุมแท็กประชุมมาม่าอย่างเงี้ยแม่แซมกับบอสบางครั้งบอสไม่อยู่แม่แซมก็จะเป็นตัวแทน ประชุมมาม่าว่าปัญหาในร้านเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ แล้วก็เราต้องปฏิบัติการจัดการยังไง แต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีการประชุมกันบ่อยเพราะว่ามันเป็นร้านที่ บุคลากรเป็นร้อยเนาะเราก็เลยต้องมีปัญหาวันต่อวันให้ประชุมให้คุยกันนะคะ อันนี้เป็นฟินคลับนะคะ ขอบคุณค่ะ ใช่ก็พยายามแบบเต็มที่ทั้งในเรื่องของกฎหมายบ้านเมืองด้วย แล้วก็พยายามทำให้มันถูกต้องที่สุด แล้วก็บุคลากรของเราด้วย เนื่องจากเราหนึ่งมันเป็นสถานบันเทิงเนาะเด็กๆก็ทำงานกับน้ำเก๊กฮวยอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องมีกฎระเบียบที่มันชัดเจนเพื่อให้เขาดูแลตัวเองให้ได้ประมาณนี้ค่ะ <laughs> พี่ลูกเกดเดี๋ยววันนี้จะโกนหนวดแล้ว เหมือนผู้ชายเลยใช่ไหมพี่มาริกาช่วยด้วย <laughs> ขอบคุณพี่ดีมนะ ขอบคุณของขวัญนะ มาม่าอ้ำหายป่วยแล้ว แล้วก็ลงกรุงเทพซื้อของทำชุด costume มาม่าเราสี่คนใช่ไหม เราจะแบ่งหน้าที่แบ่ง part กัน แม่กวางเนี่ยจะดูแลเรื่องกฎระเบียบคุมเด็กๆ เบิกป้ายเบิกอุปกรณ์แม่อ้ำกับทุกคนเวลาเราเคาะชุดมาแล้วในที่ประชุมแม่อ้ำจะเป็นคนไปจัดซื้อเรื่องชุดนะคะ ฟังฟังจะเป็นคนที่เช็คดื่ม เช็คลามาสายของเด็กๆนะคะ ประมาณนี้อุ้ยอ้ายจะดูแลระบบออนไลน์ทั้งหมดนะคะ แม่กวางเนี่ยก็จะดูแบบพวกโต๊ะจองโต๊ะอะไรต้องหักเงินเด็กไหมคือเขาแบ่งหน้าที่กันได้อย่างลงตัวแล้วสี่คนนะคะ พี่จารีสวัสดีค่ะ ใช่ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือผู้จัดการซีเจเนี่ยจะเป็นคนที่คอย control และควบคุม ภาพรวมทั้งหมด ประมาณนี้ คือทุกคนก็จะแบ่งหน้าที่กันนะคะในร้าน แล้วเวลามีปัญหาหรือมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นมาก็นำเข้าที่ประชุมก็ประชุมกัน ถ้าวันไหนบอสกับโกกิไม่อยู่แม่แซมก็จะเป็นตัวแทนในการประชุมเด็กๆ รวมไปถึงประชุมทีมมาม่าก่อนค่อยให้มาม่าต่อไปถึงเด็กๆอีกทีหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ <coughs> สวัสดีค่ะ พี่เรดี้พรทิพย์คนสวย วันนี้มาแบบไม่ได้โกนหนวดเลย ขอบคุณใจส้มเด้อ พี่เรดี้ขึ้นน่ารักแท้ สวัสดีทุกคนนะคะ ใช่ช่วงนี้โดนบิดบ่อย แต่ก็ต้องจริงๆมันเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้อ่ะ ขอบคุณกุหลาบด้วย พี่เลดี้เป็นไงบ้างที่นั่นกี่โมงแล้วตอนนี้ เกมอีเวอร์ <laughs> ไม่ได้โกนหนวดพี่ชัดเจน เดี๋ยววันนี้แหละจะได้โกนหนวดแล้ว เบนจุมจิม ได้แดนเซอร์อ่านได้ใหม่แล้วหนึ่งคน อันนี้ spoil ได้ใหม่แล้วหนึ่งคน เดี๋ยวรอเปิดตัว เหลืออีกหนึ่งคน ยูริยังเรียนอยู่กับอาจารย์อยู่ที่อุดรอยู่นะคะ มาซักผ้าค่ะ วันนี้มาอบผ้า อ๋อ ตอนนี้3 โมงเช้า โอเค ไว้หนวดแล้วเหมือนชายไทยเลย <laughs> จริงๆมีคอนของยูริวันที่10 13 14เนี่ยจะเป็นคอนเสิร์ตยูริ มีชอปเปอร์กับบอสนะคะ แล้วก็รับเชิญเด็กๆ 2-3 คน น้องน้ำตาลอยู่ที่ฟินคลับนะคะ เป็นคนดูแลบัญชี ฟินคลับจะมีน้ำตาลกับพี่เพน พี่เพนโตเกียวมิวสิกแอดมินเรานี่แหละ ได้ย้ายมาอยู่ขอนแก่นเลย ทุกคนมาช่วยบอสน่ารักมากนะคะ ครอบครัวแกพี่บ่าวกับลูกสาวก็เที่ยวมาหาแกเอานะคะ เพราะแกต้องดูแลบิลทั้งหมดช่วยกันทำบัญชีกับน้ำตาลนะคะ แต่บัญชีหลักๆของโตเกียวจะเป็นน้ำตาลทำ ฟินคลับเนี่ยจะเป็นโกกิดูแลบัญชีใหญ่ภาพรวม แต่ว่าน้ำตาลจะเป็นคนเก็บรายละเอียดทั้งหมดนะคะ ตอนนี้น้องเรียนรู้และก็เติบโตแล้วก็พัฒนาได้ดีมากน้องน้ำตาล คือหนึ่งมีความรับผิดชอบสองความ รอบคอบความละเอียดน้องเพิ่มขึ้นนะคะ คือบอสสอนงานให้น้องอ่ะได้ดีมาก เพราะว่าอนาคตน้องก็ต้องช่วยทำงานเนาะตอนนี้ช่วยทำงานเต็มที่แล้วล่ะ แม่แอนกำลังรักษาตัวนะคะ ดีขึ้นอยู่นะคะ ร้านส้มตำช่วงปลายปีเริ่ม ตอนนี้แม่แซมก็กำลัง <laughs> ชาร์จแบตไว้ กิจการใหม่ของบอสเริ่มเมื่อไหร่เนี่ย เราจะมีการได้วิ่งเต็มที่แน่นอนนะคะ คิดว่าได้วิ่งแบบสุดๆนะคะ อุ้ยอ้าอยู่ฟินคลับค่ะ ทุกคนวันนี้มีนัดกับอุ้ยอ้านะ อุ้ยอ้าอยากกินข้าว ได้เลยนะคะ เดี๋ยวบอกลูกนะ สวัสดีค่ะพี่เล็ก แม่หนูยังไม่โกนหนวดเหมือนผู้ชายไหม แม่ <laughs> พี่เล็ก เหมือนผู้ชายมากพี่เล็กบอก ร้านเนี่ยมีพื้นที่จำกัดเท่านี้ทุกคนเราต้องบริหารจัดการให้ได้พี่อู ต้องบริหารจัดการให้ได้อยู่ ในเท่าที่ร้านมีนะคะ <laughs> พี่ไพลิน ผ้าใกล้เสร็จแล้วอีก5 นาที <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะ มาฟังเมาส์มอยกันเรื่องราวในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนี่แหละ อยากทราบอะไรก็ถามมาได้เลยมาเมาส์มอยมาพูดคุยกันนะคะ แม่นกไม่อยู่เนี่ย ก็จะรวมกันใส่ตะกร้าไว้แล้วก็ให้ร้านมารับนะคะ เป็นร้านประจำนี่แหละ ของบอสนะคะ